สวัสดีครับ หาแนวกินคือเก่ามื้อนี้ ไปบ้านเหียเดี๋ยวปลามา เดี๋ยวบ่หลายเดี๋ยวมาประมาณ กระติกน้ำแข็งหนึ่ง มีแต่ปลากลุ่ม นี่ปลาบักแปบนั่นตัวนี้ อันนี้คือปลา บักแปบ บ่รู้ว่าทั้งคุณเขาเอิ้นหยัง
เบรกก็กู
สีลาบจังหน่อยอันนี้ปลากลุ่มปลากลุ่มมันอยู่เป็นหมู่เนี่ยเขาเรียกกันปลากลุ่ม
ปิ้ง ย่างเลย
สิปิ้งกับสิลาบจังหน่อยหนึงพอดี บ่อึดปลากิน ถ้าพุ่นมีปลากินบ่ถ้าบ่มีพี่ว่ามาทางยโสพี่บ่อึด สวัสดีพ่อแล้วมั้ง นี่สิไปปิ้ง คลุกคลุกเกียร์ปิ้งนะครับคลุกคลุกเกียร์แล้วก็ปิ้ง นี่ก็สิทำการลาบไปบัดนี้บ่ได้ลาบมื้อนี้ได้ลาบมื้อนี้กินบ่กินมื้อ โน่นบาท เราก็ต้อง
กินหมด
ถอดเกล็ด นี่คือการถอดเกล็ด อันนี้ปลามันตัวหน่อยอยู่มันต้องจังหน่อย ปกติมันใหญ่เนี่ยประมาณประมาณจะ เพื่อเพื่อใหญ่นี่โอ้เกือบสองนิ้วมือเลยปลากลุ่มเนี่ย แล้วมันก็สิอยู่กันเป็นกลุ่มเลยนะเขาเลยเอิ้นปลากลุ่มกัน ถ้ามันถือเต็มเต็มนะบ่บาทเดียวนี่ละบาทเดียว แบ่งแบ่งมา บาทเดียวนี่ สองกระติกน้ำแข็งนี่ กระติก ลาบตอนนี้ วิธีการสับ สับลาบ ลาบแบบต้องมีด ดูดิ หัวขาจังหน่อยเพราะน่ะ ใส่หัวขาจังหน่อยมันจึงสิ มันจึงสิหอมหอม
นายมีดบ่เขา มีดบ่เขา
ฟันหัวคนใดได้นี่มันสิเข้าบ่นี่
ลองมึง
เออ
ฟัน ว่ามือก่อน
มึงไปใส่ ใส่ขาจังหน่อย ไปครับตอบ ปิ้งปลาแล้วปลา ปลาหลับซับเท่าแล้วอยู่
ปลายังไม่แล้วครับ นี่ปลาปิ้งปลาปิ้ง
อู้เดี๋ยวเดี๋ยวซิมปิ้งปลาก่อนเป็นจังได
นี่มันเจ้ากี่มันมาอ๋อให้เฮ็ดเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดแก้วเพียให้
อื้อหือ
ไม่ใช่ยังใส่เลย
ไอ้กินอะไรจับหัว กินคำยังกินคำหน่อยมาเลย เวลาอย่างกับระหว่างกลางกลางยึดข้อตายโอ้ย จวด
มันอันนั้นแม่ ปิ้งแล้วป้าปิ้ง ปิ้งงานอยู่ดอกมัน แต่ว่าเพิ่นสิต้มปลานิ่มอยู่แต่ว่ามื้ออื่นปลานิ่มจะต้ม
เอาละบ่ ลาบเหนียว
บ่ให้เออคนไทยน่ะ
เอา เอาไปสองกัน
เอาสู้เสือสวยเลยเอาไปเห็น แม่
นี่นี่นี่
นี่มีมี นี่คือคนเสร็จนะครับ อันปีปลา
เอาเขาด้วยเลย มาขี้เขากันเนี่ย ลาบก็เสร็จแล้วปิ้งปลาก็เสร็จแล้ว
อร่อยอร่อยเลย คนไหนที่กินข้าวเหนียวก็มีข้าวเหนียว
อือหือ สุดคู่ บักเยอะกับเหี่ยวๆ เขาก็ดีขนาด
เราเจ้าข้าวเหนียวเขาหุง
มากินข้าวกัน